มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ข้าวเกรียบปลาหมึกห่อใหญ่นะครับ มาแกะดูกัน ติด ไม่ออก แป๊บนึงนะ ตัดมือเดียว ไม่ถนัด โอ้ย ใกล้แล้ว ประมาณนี้นะครับ ห่อข้างใน แป๊บหนึ่งนะ กลับด้านก่อน แกะให้ออก มาแล้วครับข้าวเกรียบ ปลาหมึกห่อใหญ่ นี่นะครับ โอ้ห่อใหญ่ สี่ร้อยยี่สิบกรัม ได้มาห้าห่อในราคา สองร้อยแปดสิบห้าบาทพร้อมส่งนะฮะ ได้มาจากร้านค้าใน TikTok นะครับ เผื่อใครอยากลองชิมก็ เข้าไปดูใน TikTok ได้นะครับ